สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว S.H.F Figuarts Ultraman Orb Orb Trinity นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็ได้กลับมาหยิบจับลายหลักของช่องเรากันสักทีนะ กับตัวของ S.H.F Figuarts Ultraman Orb Orb Trinity นะฮะ ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับ กับลายของซีรีส์ Ultraman ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้หยิบจับมันมาสักทีนะ แล้วก็ได้มาสานต่อกับอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เราบอกว่าจะทำให้ครบนะฮะ ก็คือโปรเจกต์ร่างสุดยอดของ New Gen Phase แรกนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมาแล้วทั้งหมดด้วยกันถึง 4 ตัว อีกแค่ 2 ตัวเท่านั้นก็จะครบแล้วในส่วนของ New Gen Phase ที่ 1 ร่างสุดแกร่งนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะฮะในส่วนของ 2 ตัวดังกล่าวก็มีข่าวดีมาประกาศเช่นกันว่าลุงบันได้ทำการออก prototype เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกิงกะวิตอรี่และ ultraman กรุ๊ปซึ่งในอนาคตก็น่าจะได้ออกมาเป็นสินค้าจริงให้เราได้จับจองกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งในวันนี้นะฮะเราจะมาดูในส่วนของเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะกับตัวของเจ้า Ultraman Orb Orb Trinity นะครับ ในส่วนของเจ้าตัวนี้เมื่อออกจากกล่องแล้วเนี่ยตัวสินค้าจริงจะทำ detail มาได้ดีขนาดไหน มีการลงสีที่ดีขนาดไหน และที่สำคัญเลยนะครับ ในส่วนของ Accessory อย่างตัวของ Orb Slasher จะทำออกมาได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ กับเจ้าตัวของ S.H.F Figuarts Ultraman Orb Orb Trinity นะครับ และนี่คือหน้าตาของเจ้า S.H.F Figuarts Ultraman Orb Orb Trinity เมื่อออกจากกล่องแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ โดยในส่วนของเจ้าตัว Orb Trinity นะครับ ผมคงต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้มันทำออกมาได้ดีจริงๆ ในส่วนของตัว figure นะครับ ถึงจะไม่ได้มี detail ตามตัวที่เยอะเหมือนรุ่นพี่คนก่อนๆนะครับ ทั้งตัวของกิงกะหรือคนอื่นที่มีร่างสุดยอด แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเน้น detail เป็นการปั้นซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าในส่วนที่มีการปั้นเติมเข้ามาบนตัว figure ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ และนอกจาก detail ที่เป็นพื้นนูนหรือว่า detail ที่เกิดจากการปั้นแล้วเนี่ย เจ้าตัวของ Orb Trinity ยังมีการใส่ part ใสเป็น detail หลักตามตัวที่ทำเป็น part ใสจริงๆ ลงมาได้ครบทุกจุดเลย ซึ่งถือได้เลยนะครับว่าตรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะ ในส่วนของการใส่ detail part ใสตามตัวนะฮะ ซึ่งถ้าให้เทียบความรู้สึกนะครับ เจ้าตัวของ Orb Trinity จะเหมือนกับตัวของเจ้า Delta Rescore เลย ที่จะมี part ใสตามตัวค่อนข้างเยอะนะฮะ ซึ่งจุดนี้ผมชอบ มากๆเลยนะครับและในส่วนของเรื่องการลงสีเองนะฮะก็ทำออกมาได้ดีมากๆเช่นกันนะฮะเพราะว่าเนื่องจากตัวของ Orb Trinity ไม่ได้มีในส่วนของ detail ที่เยอะเหมือนตัวอื่นทำให้การลงสีค่อนข้างง่ายนะครับทำให้ลวดลายสีแดงตามตัวเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับก็ถือได้เลยนะครับว่าในส่วนของเรื่อง detail และเรื่องของ QC การลงสีทำออกมาได้ดีทั้งคู่นะครับถึงแม้ตัว figure จะไม่ได้มี detail ตามตัวที่ดูเยอะแยะมากมายนะครับแต่โดยรวมก็ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วในเรื่องของ detail นั่นเองนะครับและในส่วนของจุดขยับเองก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ ในส่วนของจุดขยับของ Ultraman Orb Orb Trinity ก็จะทำออกมาด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้นะครับ หัวนะครับก็สามารถจะก้มได้ขนาดนี้เงยได้ขนาดนี้นะครับแน่นอนก็คือบิดซ้ายบิดขวาได้ปกตินะครับการบิดซ้ายบิดขวาแบ่งเป็น2ช่วงนะครับเนื่องจากมี part คอนะฮะเขาทำให้การบิดซ้ายบิดขวาสามารถหันโดยช่วงคอและช่วงหัวปกติได้ นะครับ ส่วนช่วงแขนนะฮะก็สามารถที่จะยก แขนได้สุดๆนะครับขนาดนี้นะครับเพราะว่าเกาะไหล่เนี่ยสามารถที่จะเปิดขึ้นเพื่อเพิ่มจุดขยับได้ และแน่นอนนะฮะจุดที่ผมชอบเลยในเรื่องของจุดขยับคือตัวของ Ultraman Orb Orb Trinity มีรูปแบบการขยับแบบตัวของกิงกะแล้วก็ X คือมีการหมุนต้นแขนได้นั่นเองทำให้เจ้าตัวนี้นะครับสามารถจัดท่าได้เหมือนกับในซีรีส์เลยและแน่นอนยังสามารถที่จะ บิดนะครับตัวข้อศอกเข้าด้านใน นะฮะหรือว่าตัวนี้ทำไม่ได้วะ ผมว่าทำได้นะครับบิดข้อศอกเข้าด้านในตามสไตล์ figure Ultraman ได้เช่นกันนะครับแต่แค่ตัวนี้มันค่อนข้างแน่นนะผมกลัวนะฮะ แล้วก็การงอแขนทำได้ขนาดนี้นะครับนี่การงอแขนได้ขนาดนี้เลย การหมุนแขนนะครับตัวนี้เนี่ยก็น่าจะสามารถหมุนแขนไปได้รอบนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยไม่ได้ติดอะไรแค่เราขยับเกาะส่วนแขนขึ้นนิดนึงก็สามารถหมุนแขนได้รอบแล้ว ข้อมือสามารถบิดเข้าบิดขึ้นหมุนได้ตามแกนด้านในนะครับผม และแน่นอนนะครับตัวของ Ultraman Orb มีส่วนของ Butterfly Joint ที่สามารถดันออกมาข้างหน้าได้ขนาดนี้นะครับผมก็มีจุดขยับช่วงแขนที่เยอะพอควรนะฮะ ช่วงตัวสามารถที่จะก้มได้ขนาดนี้เงยโอ้โหเงยได้ค่อนข้างเยอะ นะฮะก็ตัว body เนี่ยเป็น body ของ Ultraman Orb เก่านะก็ช่วงบนเนี่ยจะเป็นของเก่าแต่ช่วงล่างเนี่ยน่าจะเป็นของใหม่ละก็จะดูสมจริงและก็เหมือนมากขึ้นนะครับแต่ว่าจุดขยับช่วงเอวในการก้มไปด้านหน้าก็ค่อนข้างน้อย บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับทั้งช่วงบนช่วงล่าง ช่วงขาเป็นแบบรุ่นเก่านะครับทำให้ไม่สามารถถกลงมาข้างล่างได้เยอะสามารถยกขาไปด้านหน้าได้ขนาดนี้นะครับและกางขาออกด้านข้างได้ขนาดนี้นะฮะในส่วนการกางขา ต้นขานะฮะก็แน่นอนสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับผม ช่วงขาก็ถือว่าถึงแม้มันจะเป็นขารุ่นเก่านะครับแต่ว่าด้วยความที่เนื้อพลาสติกเนี่ยมันคือสีดำตรงนี้ทำให้การที่เราจะขยับจัดท่าค่อนข้างสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ต้องพะวงสีถลอก ช่วงการงอขานะครับ สามารถงอขาได้ขนาดนี้นะครับนี่ งอขาได้ขนาดนี้นะครับ ข้อเท้าสามารถบิดไปด้านข้างได้ขนาดนี้นะครับ บิดเข้าด้านข้างได้มากขึ้น ยกขึ้นยกลงปกตินะครับ ปลายเท้ายกขึ้นยกลงได้ปกติ แล้วก็ ในส่วนอื่นมีไหมนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ในส่วนของจุดขยับของเจ้า S.H.F Figuarts Ultraman Orb Trinity ก็จะมีจุดขยับทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่ได้จับท่าจับตัวของจุดขยับมาแล้วเนี่ยเขาคงต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เล่นสนุกแน่นอนนะฮะเพราะว่าช่วงต้นขาเนี่ยไม่มีจุดไหนมาต้องระวังในการขยับนะฮะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีในเรื่องการขยับนั่นเองที่เจ้าตัวของ Orb Trinity สามารถจับท่าทางได้เยอะมากนะครับผมโอเค ต่อจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ Accessory ทั้งหมดของเจ้าตัว S.H.F Figuarts Ultraman Orb Trinity กันนะครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง ในส่วนของ Accessory ของเจ้า Orb Trinity ผมก็ขอยกมาทั้งถาดเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็จะให้มาทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้เลยนะครับ โดยในส่วนของ Accessory นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดด้วยกันตามนี้เลย คือจะมีในส่วนของ part นะครับที่เป็น part เปลี่ยนตามตัวอยู่ 3 ส่วนนะครับ part อาวุธ Color Timer และก็ part ของมือนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว part ที่เป็น part เปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของเกาะไหล่นะครับ ตอนที่ดึงตัวของ Orb Slasher ออกมาใช้ ตัวแขนนะครับสำหรับเปลี่ยนไว้เล่นกับตัวของเจ้า อะไรนะอ๋อโกโมล่าอาร์เมอร์นะครับหรือเกราะต่างๆของ Ultraman X ก็สามารถเล่นได้ด้วยแขนนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Orb Slasher นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ให้ดูดี โอเค Orb Slasher นะครับ เป็นอาวุธประจำตัวของ Orb Trinity ซึ่งก็จะมี part เปลี่ยนตรงช่วงท้ายนะครับ ตอนใช้ท่า Orb Colin นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Color Timer ของ Ultraman Orb นะฮะที่ต้องเปลี่ยนตรงหน้าอกนะครับ แล้วก็จะมีมือทั้งหมดด้วยกันถึง 7 แบบเลยนะฮะ ซึ่งก็จะมีมือกำที่ติดกับตัว figure มือจับ Orb Colin นะครับ มือทำท่าของ Ultraman Orb มือคลายหลวมนะฮะ มือกางนิ้ว มือทำท่าบินหรือปล่อยแสงนะครับ แล้วก็มืออันนี้นะครับ เป็นมือที่น่าจะมีไว้ให้ถือตัวของOrb Calibur นะครับ เนื่องจากว่าขนาดของตัวมือนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาแถมมาให้ก็เลยต้องให้ดูเป็นพิเศษ นะฮะอ่ะ อันนี้จะเป็นมือที่เขาให้มาด้วยนะครับ ดูจากรูปทรงนะครับ แล้วก็ความกว้างทางด้านในนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามืออันนี้เนี่ยเขาอาจจะให้มาถือพวกอาวุธดาบหรือ Orb Calibur นั่นเองนะฮะ อันนี้เขาก็ให้มาด้วยอีกหนึ่งคู่นะครับ ในส่วนของ Accessory ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว S.H.F Figuarts Ultraman Orb Orb Trinity ซึ่งต้องถือได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่ง S.H.F Figuarts ในลายของ New Generation ที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รวมถึงร่างสุดแกร่งของเหล่า New Gen ที่ไม่ควรพลาดอีกเช่นกัน ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับ ทั้งจุดขยับ detail และ Accessory นะครับทำออกมาได้ดีทั้งหมดเลย ในส่วนของ Accessory นะครับจากที่เห็นเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างมีน้อยนะครับ เพราะว่ามีแค่ในส่วนของอาวุธกับมือเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของ part เกาะไหล่มาให้เปลี่ยนตอนที่ใช้อาวุธนั่นเอง แต่ก็ยังแถมในส่วนของ part แขนมาให้เล่นกับตัวของเจ้าโกโมล่าอาร์เมอร์นะครับ ซึ่งก็จะออกมาเป็นชุดเสริมของเจ้าตัวนี้เช่นกันนะฮะ ซึ่งเขาก็ให้มาด้วยพร้อมที่จะนำตัวของ Orb Trinity ไปเล่นกับตัวของ armor ต่างๆของ Ultraman X ได้อีกด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าถึงแม้จะไม่ได้มีเกราะมาให้ แต่ในส่วนของ Accessory ก็ให้มาโอเคนะครับ และพร้อมที่จะนำไปเล่นกับ part เสริมได้อีกเช่นกันนะครับ ส่วนของ detail กับเรื่องของการลงสีหรือ QC สี อันนี้ผมให้เต็มที่เลยผ่านทั้งหมดนะครับ เพราะว่าทำออกมาได้ดีมากๆ สีลงครบไม่ขาดนะครับ ในส่วนของ detail ปั้นออกมาได้ดี และมีการใช้ part ใสทำให้เจ้าตัวนี้มีความเหมือนกับส่วนของสูท Actor หรือว่าเหมือนกับตัวของสูท Actor มากๆเลยนะครับ ซึ่งทำให้ตัวของเจ้า S.H.F Figuarts Ultraman Orb Orb Trinity ตัวนี้ได้คะแนนไปที่ 5 เต็ม 5 คะแนนนะครับ อันนี้ขอให้ 5 เต็ม 5 เลยนะครับ เพราะว่าทั้งจุดขยับอะไรเอ่ยนะครับ detail accessory ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยมันให้มาโอเคนะครับ ถึงแม้จะไม่มีเกราะแต่ก็สามารถที่จะจัดท่าขยับได้สนุกมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจุดขยับเนี่ยทำมาดีมากๆ และไม่ต้องกังวลว่าในส่วนของต้นขาจะมีสีถลอกหรือไม่ จุดนี้เขาก็ทำออกมาได้ดีนะครับทำให้เจ้าตัวเนี้ยเล่นสนุกมากๆ เพราะฉะนั้นเอาไปเลย 5 เต็ม 5 คะแนนนะครับ ก็หมดลงแล้วนะครับกับตัวของเจ้า S.H.F Figuarts Ultraman Orb Orb Trinity นะครับ ซึ่งถ้าใครดูถึงช่วงนี้แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในช anel ของผมด้วยนะครับ รวมถึงใครมีข้อมูลเพิ่มเสริมเติมแต่งตรงไหนนะครับหรือมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ให้ผมรับฟังรับอ่านได้เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ